อดีตลูกจ้างร้านแม่ย้อยสู่วันที่เป็นนางเอกช่อง 3 เปิดบ้านน้ำฟ้า ธัญญภัสร์พาเรตติ้งละครพุ่ง คนเรียกม้ามืดในวงการ น้ำฟ้า ธัญญภัสร์สาวน้อยผู้ที่มารับบทเป็นบุญปลูก ลูกจ้างในร้านของแม่ย้อยที่แอบหลงรักเฮียตง รับบทโดยแชมป์ชนาทิพย์ลูกชายคนที่สองของแม่ย้อย แต่งานนี้สาวน้อยคนนี้จะสมหวังหรือไม่นั้น ต้องไปรอลุ้นกันในละครเลยค่ะ จะพาทุกคนไปส่องตัวจริงของบุญปลูกกันค่ะ ที่ต้องขอบอกเลยว่านอกจอรีกีไม่ธรรมดาจริงๆ ทั้งสวยน่ารักอนาคตสามารถขึ้นแท่นเป็นนางเอก น้ำฟ้าก้าวเข้ามาในวงการได้อย่างไร หนูเริ่มมาจากการถ่ายโฆษณาก่อน จากนั้นได้มีโอกาสแคสติ้งกับพี่คิงสมจริงศรีสุภาพ ในละครเรื่องแรกสายลับจับแอป หลังจากนั้นผู้ใหญ่ก็ได้มอบโอกาสให้หนูเป็นนักแสดงช่อง เรียกเข้าไปเซ็นสัญญา จึงได้มีผลงานอื่นต่อมาเรื่อยๆ ฝันอยากจะเป็นนักแสดงมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ตอนเด็กๆ หนูเป็นคนที่ชอบดูการประกวดร้องเพลง ดูละครอยู่แล้ว แต่ที่อยากเข้าวงการแบบจริงจังเลย ก็คือช่วงมัธยมศึกษาตอนต้น มีคุณครูแนะนำว่าถ้าในมหาวิทยาลัยจะมีทุนเรียนฟรีสำหรับนักแสดง ตัวหนูเองก็อยากเรียนฟรี เพราะอยากแบ่งเบาภาระของคุณแม่ เนื่องจากคุณพ่อของหนูเสียไปตั้งแต่หนูยังเด็ก คุณแม่เป็นคนที่เลี้ยงหนูมาคนเดียว พอมีโอกาสไปแคสติ้งโฆษณา และเริ่มเล่นละคร ก็รู้สึกว่าสนุกดี ด้วยความที่หนูชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้ว มันจึงทำให้หนูมีความสุขกับการทำงาน อีกอย่างนอกจากการแสดงแล้ว หนูยังชอบเต้นและร้องเพลงด้วย จึงมีความฝันว่าอยากจะทำงานหลาย ๆ อย่างในวงการบันเทิง ไม่ว่าจะเป็นงานเบื้องหน้าหรือเบื้องหลัง โดยเฉพาะงานผู้กำกับ ตอนนี้เรียนอยู่ที่ไหน มองอนาคตทางการแสดงของตัวเองไว้อย่างไรบ้าง ก็อยากได้รับบทที่หลากหลาย เพราะว่าหนูรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้รับบทบาทอะไรใหม่ ๆ อยู่เสมอ ก็อยากพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อย ๆ ไม่ว่าผู้ใหญ่จะหยิบยื่นโอกาสอะไรมาให้ หนูก็จะทำตรงนั้นให้ดีที่สุด หนูอยากทำงานเก็บเงินให้ได้เยอะๆ เพราะมีความฝันว่าอยากซื้อบ้านซื้อรถให้กับคุณแม่ ทุกคนในครอบครัวจะได้ภูมิใจ ขึ้นแท่นเป็นนางเอกน้องใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับน้ำฟ้า ธัญญภัสร์จากบทไฝดำในละครเรื่องแม่ครัวคนใหม่ ที่นาทีนี้ผู้ใหญ่ยันเด็กเรียกไฝดำทำเอาเจ้าตัวเป็นปลื้มแถมเรตติ้งแรงดีไม่มีตก ปาดแซงละครฟอร์มยักษ์ไปได้แบบสวยๆ เลิศบอกได้คนเดียวว่าสาวคนนี้อนาคตไกลแน่นอน นับว่าเป็นดาวรุ่งดวงใหม่ของวงการจริงๆ เพราะไม่ว่าจะเป็นบทแนวไหน คาแรคเตอร์ตัวละครเป็นยังไง ต้องแปลงโฉมมากน้อยแค่ไหนก็ได้หมดจริงๆ